เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่หนู แอดก็บ่ได้ตามบ่ได้ลงหลายงวดอะพี่น้อง แต่ซ่องสุดใจพารวยก็ลงตลอด ก็เข้าไปเบิ่ง ในซ่อง สุดใจพารวย ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ เลขบนมันออกเจ็ดหาเลขล่างออกสามหก ของปู่หนูนี่ก็ ของปู่หนูก็คือเขา เลขวิ่งกับเจ็ดกับห้ากับมานํกัน ส่วนจับคู่กับเขาเจ็ดหาตรงๆพี่น้องเขาเจ็ดหาตรงๆแต่เลขติดหกก็มีอยู่เนาะพี่น้องเลขติดหกก็มีแต่บ่มีสามหก เลขล่างออกสามหก เพราะว่าเลขหลัก เลขเลขหลักเลขในตารางมันบ่มีสาม มันก็เลยเข้าตาเจ็ดหาเข้าตาเจ็ดหา เอา ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม สุดใจพารวยแล้วก็ ที่ส่ง น้ำใจเล็กๆน้อยๆมาให้ค่าสมุดดินสอกะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ก็มีเบอร์โทรพร้อมพี่น้อง อันนี้ข้างล่างนี่ที่เป็นเบอร์โทร อ่ะมาเบิ่งไปนำกัน แนวทางของปู่หนู ลาวพัฒนาปู่หนู หกเจ็ด ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิ่นบนล่าง แปด สี่ หก เจ็ด สาม เก้าเลขติดเลขวิ่นบนล่างได้พี่น้อง แปดสี่หก เจ็ดสามเก้า วิ่ง บน วิ่งบนล่าง แปด หก วิ่งบนล่างแปดกับหก ส่วนจับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แปดหก สี่หก หกเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่สาม เก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับ คืองวดที่แล้วก็เข้าตรงอยู่บางวันก็เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเบิ่ง ส่วนตัวเน้น บนวิ่งรูดบนล่างแปดกับแปดกับหกเน้นที่แปด เน้นที่แปดเด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่แปด ส่วนตัวเน้นตัวเด่นจับคู่ แปดหก ตัวเจ็ดหกนี่เป็นตัวกันตัวร่องแต่ก็เป็นตัวกันตัวร่องหมดเลยพี่น้องอยู่นี่ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งได้ ตัวร่อง วันจันทร์ที่แปดมกราคมสองห้าหกหกมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาปู่หนู ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างก็คือ แปดสี่หกเจ็ดสามเก้า วิ่งบนล่างแปดกับหกเน้นที่แปด ส่วนเกิดผู้เลขติดแปดกับแปดเจ็ดนี่ก็ นั่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเน้นที่แปดเลขวิ่ง แปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดหก สี่หก หกเจ็ด สามแปด สามเก้าสี่เจ็ดสี่สามเอา แคปหน้าจอได้ครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณามั้ง ขั้นบ่มักกับผ่านได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่านนะพี่น้อง เอามือแรกสองทุ่มครึ่งขอให้มันมันเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สุขคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม